สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง มา หลังจากที่ ไม่อยู่หลายเดือนนะคะ ก็ จะมาดูสวนกัน นี่เป็นสวนป่า ป่าใหม่นะคะมะม่วงดกมาก ทุกปี มะม่วงจะเต็มนี่เลยนะคะ แต่ว่าปีนี้นี่ เสียตั้มตัดทิ้งหมดเลยมะม่วง ที่จริงทั้งมะม่วงมันทั้งมะม่วงอะไร ตัดทิ้ง อันนี้เป็นมะม่วง พันธุ์ สามฤดู ต้น น้อยนา ก็กำลัง ออกดอกนะคะ น้อยนาก็กำลังออกดอก เต็มเลยนะคะ ก็ไม่ได้ดูแลมา หลายเดือนมากๆนะคะ ที่ไปกับหลวงตา เดี๋ยวมาดูกัน ว่าต้นยางของเราไปถึงไหนแล้ว โอ้ ฝั่งนู้นรู้สึกจะ ตายเยอะนะคะ มองไม่เห็นต้นยางเลย อ่ะสวัสดีค่ะ
เอาต้นน้ำมาตัดก่อนไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี อามาจากไหนคะ มาจากไหนคะ เข้ามาสวนคนอื่นเขานี่ มาจากไหนคะ คนงาน คนงานใหม่นะคะ คนสวน คนสวนที่บ้านหนูเอง อันนี้เป็นคนสวนที่บ้านนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้อยู่ อันนี้ไม่ใช่ว่าอัน ตั้งแต่ไปเพิ่งจะออกกิ่งนะคะ ย่ามาตัดให้หลายรอบมากแล้ว
เอาเป็นแถวแถวพวก
ค่ะ ย่ามาตัดให้หลายรอบมากแล้วทำไมไม่เอาต้น ไปทางนู้นก็ได้ค่ะ คุณย่ามาตัดให้หลายรอบแล้ว แล้วก็ พอดีเรามาอีก ก็สูงมาก ยางปีเดียว ถ้าด้านที่
ต้นไหนง่วงกินมันบ่ขึ้น
ค่ะ ด้านที่ต้นมัน สวยๆเนี่ยมันก็ ขึ้นงามขึ้นดีนะคะ ตัดกิ่งเล็กค่ะ เรามาตัดกิ่งเล็ก กิ่งที่มันเกินโควต้ามันที่ไม่จำเป็น มันจะทำให้ต้นยางเรา ไม่โต โตช้า เพราะว่ามันเอาไปเลี้ยงหลายกิ่ง แทนที่จะเลี้ยงแค่กิ่ง กิ่งเดียวคือยอดนะเนี่ย แต่เอามาเลี้ยงหลายกิ่ง เอาคนสวนที่บ้านเราต้อง เขาแต่งตัวดีขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ สวัสดีค่ะคนสวน ชื่ออะไรคะ
เอานะอยู่จะขออยู่ไปครับ
เอาคนสวนไม่พูดด้วยเลย เย็นนี้ไม่จ่ายค่าแรงนะคะ
กิน
ไม่ขึ้นเลย ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง เพราะว่ามันไม่ได้ดูแลนะคะ เราไม่ได้ดูแลเขาเลย ผ่านมาตั้งหลายเดือน ไม่ใช่น้อยๆเดือนเนาะ เราไม่ได้ดูแลไม่ได้อะไรเขาเลย ทิ้งปล่อยทิ้งไปเลย ที่จริงอ่ะหญ้าท่วมกว่านี้นะคะ อันนี้เพิ่งให้รถไถอ่ะมาไถก่อนที่หนูจะกลับมานี่เองนะคะ หญ้าท่วมหมดเลยนะคะ ก็ จะมีจะเป็นสภาพนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราตัดกิ่งเล็กนะคะ ออกก่อน หนูจะตัดคนละแถวนะคะ กับเสี่ยตั้มเนาะ ตัดคนละแถวคู่กันไปนะคะ คนละแถว จะได้เสร็จเร็ว เสร็จทีนึงก็สองแถวนะคะ กลับมาก็สี่แถวนะคะ ทั้งหมดกี่แถวนะคะ สิบหกไหม ป่านี้
จำบ่ได้
สิบหกหรือสิบแปด ป่านี้สิบแปด ป่านี้น่าจะสิบแปด มันก็สับสนเนาะ
ถ้ามันอ่อนๆมันมันสามารถหากันได้อยู่ครับมัน
ถ้ามันอ่อนเราก็หักได้นะคะ เนี่ยมันจะทำให้การเจริญเติบโตของเราช้านะคะ ทั้งๆที่ว่าเราจะเจริญเติบโตได้เร็ว มันก็ต้องเอามาเลี้ยงกิ่งน้อยๆเนี่ย หลายๆกิ่งเป็นสิบกิ่งเนี่ย
มันบ่ได้เบิ่งหญ้าเลยหก
มันไม่ได้ดู
ตอนไปก็หลวงตาบ่
ไม่ ตอนนี่แหละที่ไปกับหลวงตาท่านเนาะ ก็ไม่ได้ดูแลเลย ไม่ได้รักษาไม่ได้อะไรเลยนี่ หญ้าท่วมท่วมแล้วท่วมอีกท่วมแล้วท่วมอีกนะคะ มันมีชีวิตรอดให้เรา อ่า เป็นต้นขนาดนี้ก็ ถ้าภาษาอีสานเรียกว่าอะไรคะ บุญหัวแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เป็นบุญของเราแล้วนะคะ ที่มันยืนอยู่ได้ขนาดนี้นะคะ เนี่ยบางต้น ไม่ได้ดูแลมันก็เล็ก มันก็ไม่เท่าเพื่อนนะคะ บางต้นที่ อยู่ตรงจุดที่ดินดีหน่อย มันก็จะสูง หญ้าก็เนี่ย มีแต่ สูงขนาดนี้เลย ต้นหญ้า อันนี้คือมันแล้งนะคะ หญ้ามันเหี่ยวไปนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ย มัน เยอะกว่านี้อีกนะคะ ค่ะ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้านนี้จะไม่สวยนะคะ ต้นยาง ตายหมดแล้วนะคะ หญ้าก็ท่วมนะคะ มองไม่เห็นต้นยางเลย จะงามแต่ด้านบนนะคะ เพราะว่า ด้านบนพื้นที่จะสูง ด้านล่างที่มองเห็นเนี่ยคือมีแต่ต้นหญ้านะคะ ที่แถวเห็นเป็นแถวแถวแถวเนี่ยคือ แถวยางอ่ะแหละ แต่มันไม่มียาง มันตายนะคะ เพราะว่าไม่ได้ดูแลรักษา ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ย เรายังจะมา อ่า อ่า คูณต้นมันขึ้น คูณอะไรนะคะ เนี่ย หญ้าอย่างเงี้ย ผม เนี่ย หญ้ากับอันนี้อยู่ด้วยกันก็ไม่สวยไม่งามนะคะ มันก็วัชพืชก็กิน ต้น วัชพืชก็กินต้น อ่า ยางไปหมดเลย ก็เลยเป็นแบบเนี้ยค่ะ ตายก็เยอะนะคะ นี่แถวนี้ ตายเยอะนะคะ หมดหลายบาทนะคะนี่ <laughs> ถ้ากลับมา หลายหมื่นนี่แหละ จะต้องมาซ่อมแซมนะคะต้นไหนที่มันแบบแคะแกนอย่างเงี้ยคือเราต้องเอาออกเลยไม่ไม่รอนะคะ เราต้องถอนทิ้งแล้วก็ ซื้อกล้าพันธุ์ใหม่มาปลูกเลย เนี่ยอย่างแถวเนี้ยตายหมดเลยนะคะ หลุมหนึ่งจะอยู่ตรงนี้หลุมหนึ่งจะอยู่ตรงนี้หลุมหนึ่งจะอยู่ตรงนู้นนี่สามสี่ต้นนะคะ ตายหมดเลย
นี่ไหมต้นแบบนี้ก็บ่ออก
เนี่ย อย่างนี้นะคะ
นี่ไหมนี่ไหม
อย่างนี้ก็ตายนะคะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แกะออกว่ะ
ค่ะ แต่พวกนี้ก็อยู่สูงก็จะ
มันได้ถึงประมาณช่วงนี้นะ
มันตายไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะนี่
น่าจะพอได้ประมาณนี้แหละ
ฝั่งเนี้ย เนี่ยไปหมดเลยนี่ต้องซ่อมใหม่หมดนะคะ หมดหลายหมื่นนะคะเนี่ย ยางเพราะว่าเราซื้อยางเราไม่ได้ซื้อยางเล็ก ยางเราฝั่งหนึ่งมันโตแล้วเราจะต้องซื้อยางที่มันเป็น ยางใหญ่เลย
น่าจะได้ประมาณนี้อยู่
สองฉัด
อยากหาไปกับเสียม
ค่ะก็คงจะได้จากประมาณนี้แล้วก็ขึ้นไปด้านบน มองเห็นต้นยางนะคะแต่ว่าด้านล่างนี่คือ ทั้งหมดเลยเพราะว่าที่เหลืออยู่ก็ ไม่ไม่มีผลประโยชน์นะคะเพราะเป็นยางแค่แกนไปแล้วเป็นยาง แบบถ้าภาษาลาวกับกระแดงเนาะ ภาษาไทยเรียกอะไรแค่แกน ใช้ประโยชน์ไม่ได้ต้องถอนทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่
มันตอนนี้มันมันจะไถมันก็ไถไม่ได้ต้องรอให้ฝนลงก่อน ฝนลงแล้วก็จะใส่ปุ๋ยใหม่
ฝนลงแล้วก็มาใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยปลูกใหม่
ปลูกใหม่นะคะ เพราะว่าไม่งั้นก็ ไม่ได้เอาน้ำมากินหน่อยค่ะค่ะ ร้อนนะคะแดดร้อนอากาศร้อน นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ทำเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านนะคะ จะกลับบ้านไป ไปเฝ้ายายต่อนะคะ แล้วเสี่ยตั้มก็จะต้องเตรียมตัวเอา รถไปล้างไปอะไรเพื่อที่จะขึ้นไปนะคะ มานั่งกินน้ำก่อนค่ะ
มัน
ร้อนมากนะคะ มันไม่ได้ดูแลมันขาดการดูแล ต้น น้อยหนานี่ก็ไม่ได้ฉีดยาบำรุงเลยนะคะไม่ได้ ต่อดอกติดดอกไม่ได้ อันนี้เลยก็ตามสภาพเลยนะคะตามสภาพเลย มัน ยังไงล่ะถ้าอยู่ที่นี่นะคะก็ไม่ได้ไปกับหลวงตาถ้าไปกับหลวงตาก็ต้องทิ้งงานทางบ้านนะคะก็ ถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเราไม่ได้เดินทุกวัน งานเราค่อยกลับมา ทำ แต่ว่าก็เสียเวลาพูดง่ายๆว่าเสียเวลานะคะ สำหรับต้นยางแทนจะโตมันก็เสียเวลาเราต้องมาปลูกใหม่อีกเสียเงินเสียเวลานะคะแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ในชีวิตหนึ่งนะคะก็ไปเอาบุญก่อน สำหรับคลิปนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะกล้วยก็หักเนาะกล้วยหอมทองนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยสำหรับคลิปนี้ ขอหายใจก่อนค่ะร้อนมากอากาศร้อนมากสวัสดีค่ะ